สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม MC Marine 2009 นะครับ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาจัด tier list แนวทางการเล่นของแต่ละตัวนะครับ ก็มีตามนี้เลยฮะมีดึงธงเฝ้าธงและดึงธงป่วน support สู้แล้วก็กันธงนะครับ โอเคมาตัวแรก ผมให้ไปทางด้านของคิดรอครับ ตัวนี้ก็ สามารถเข้าไปดึงธงได้ในขณะที่ศัตรูอยู่ในธงอะคือเป็นตัวที่ โกงเอาง่ายๆคือมัน เข้าไปดึงธงได้เลยต่อให้ศัตรูยังอยู่ในธงอะนะ เดี๋ยว ว่างๆผมอาจจะได้ทำคลิปรีวิวตัวพวกนี้ด้วย แต่บางตัวผมก็ยังไม่มีในคลิปเราผมก็ยังไม่มีเดี๋ยวผมจะพยายาม หาสุ่มดู ต่อไป ไคโดไฮบริดครับ ตัวนี้ก็ skill แรก เป็นการลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ ไปยังธงที่อยู่ที่ไกลที่สุดนะจากตัวของไคโด แล้วเวลาดึงเนี่ยตีไม่ล้มด้วยคิดรอก็เหมือนกันเวลาโดนตีไม่ล้ม แล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะ ตัวนี้เลยหน้ากากโซบะหายตัวได้ศัตรูมองไม่เห็น แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากครับตัวนี้คือต้องเอาเวล100จริงถึงจะเก่งเนี่ยคิดรอกับไคโดเนี่ยเวล80ก็เก่งแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับมาโกวาโนคุนิ ตัวนี้ก็โดนตีไม่ล้มเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างจะอึดด้วยตัวนี้ ต่อไปครับเฝ้าธงและดึงธงตัวนี้เลยครับผมมีเล่นอยู่เนี่ยลูฟี่นิกะ แต่มันเอาไปสู้ก็ได้นะเนี่ยแต่ว่ามัน ต้องสู้กับตัวที่ เป็นธาตุน้ำเงินน่ะก็คือตัวที่แพ้ธาตุสีลูฟี่อ่ะลูฟี่มันสีเขียวใช่ไหมล่ะก็ต้องสู้ เอาไปสู้กับตัวน้ำเงินคือก็ไม่ค่อยจะแนะนำให้มาสู้เท่าไหร่ผมแนะนำให้ว่าเฝ้าธงและดึงธงจะดีกว่านะแล้วก็ตัวนึงครับโออิลันโอลิน ตัวนี้สีแดงอะก็ กรณีเดียวกับลูฟี่นิกะเลยฮะ ต้องสู้กับตัวที่แพ้ธาตุสีเท่านั้น ก็มีแค่2ตัวนี่แหละฮะ ต่อไป ป่วนใครเล่นสายป่วนนะฮะผมแนะนำเลย ตัวนี้ครับ เปลอสเปโลก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ skill ทำให้ศัตรูกลายเป็นมนุษย์ลูกกวาดใช่ไหมเท่าที่ผมจะไม่ผิดนะ แล้วก็ดีครับควีนไซบอก ตัวนี้บอกเลย เกรียนมากอะ่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งครับอุตะร่างนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือร่างอะไรผมก็เลยเรียกว่าร่างนักรบชุดทองอะนะก็ดูจากภาพเอาละ แล้วก็แคคเกอร์ครับตัวสุดท้าย ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะไม่เก่งไม่เท่า 3 ตัวแรก ต่อไปสาย support นี่เลยครับซันจิบุกถล่มโอนิงาชิมะ เป็นตัวที่ผมเวล 80 แล้วด้วย ถ้าเวล 100 มันจะเก่งมาก แต่ค่อนข้างบางครับ อย่าไป สู้ซึ่งอะไรผมถึงจัดให้มันอยู่ในสาย support ไง แล้วก็เลจู จริงๆเลจูอยู่กันธงก็ได้นะ มันได้ทั้งสองอย่างอะทั้ง skill ทุก skill อะ แล้วก็คูซันครับ ตัวนี้ก็ support ได้ดี แต่ไม่ได้ถึงกับเก่งมากครับ ถ้าเอาไปสู้คือตายแน่นอน แล้วก็ support ตัวนึงครับคือลูฟี่สี่จักรพรรดิ ทีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างตึงครับ ถ้าสู้กับ ตัวที่ แพ้ธาตุสีอะนะ คือเจอพวกสีแดงนี่คือรับมือได้แน่นอนนะ สู้ ถ้าสู้เนี้ยผมให้ตัวแรกเลยออนเบอร์ตัวนี้ก็ skill ถือว่าใช้ได้ครับ คล้ายๆซันจิเลยฮะ ต่างกันที่ ออนเบอร์เนี่ย skill จะ ไกลกว่า คือซันจิเนี่ยเวลามันพุ่งเข้าไปใช่ป่ะมันจะเป็นการ เตะออกไปเป็นลูกไฟสีฟ้าอย่างเดียวแต่อันเบอร์เนี่ยมันเป็นการพุ่งไปแล้วก็ ผลักเลยมันจะต่างกันแค่ตรงนี้ แล้วก็ <laughs> ตัวอะไรดีวะ คือที่ผมเป็นการจัดอันดับตาม ความคิดเห็นของผมนะ ทุกคนก็ที่คิดต่างก็ ว่าอะไรมันควรที่จะอยู่ตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะ ไปครับโรเจอร์ ตัวนี้คือ แค่80แม่งก็เก่งแล้วอะถ้าเวล100คือ อาจจะฆ่าอันเบอร์ได้เลยนะ ถึงแม้จะแพ้ธาตุสีอะ แล้วก็คาตาคุริ คาตาคุรินี่รู้สึก skill เดียวใส่ ลูฟี่นี่กะนี่ทีเดียวตายปะไอที่เป็น หมัดโมจิเหลี่ยมอะใช่ไหมที่มันเป็นโดนัทขึ้นมาจากพื้นอะ แต่ผมว่าคาตาคุริอะน่าจะอยู่ support มากกว่านะ เพราะว่า skill ของคาตาคุริเนี่ยมันจะ delay ประมาณ 2 หรือ 3 วินี่แหละ มันจะไม่ได้แบบว่ากดแล้ว skill ออกไปเลย จะทำให้แบบว่าศัตรูอะ ไหวตัวทันอะ เอาไว้ระดับนี้นะเพราะว่ามัน skill มันแรงมาก มันเป็นสายหมัดแดงอะเนาะ แล้วก็โซโล บุกถล่มโอนิงาชิมะตัวนี้เปลี่ยนธาตุสีได้ครับซันจิก็เหมือนกันผมลืมบอก เปลี่ยนธาตุสีได้เมื่อเรา โดนศัตรูเนี่ยตีเราล้มอะศัตรู เป็นธาตุสีอะไรก็ตามเถอะเมื่อมันทำเราล้มอะเราจะเปลี่ยนเป็นธาตุสีที่ได้เปรียบศัตรู สมมติตอนแรก ซันจิเนี่ยเป็นสีเขียวใช่ไหมล่ะ สมมติว่าโดน ออนเบอร์ตีเนี่ยซันจิก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ เด้งเลือดขึ้นมาจึงหนึ่งครับ โอเคต่อไปก็ กันธง ฟามิงโก จริงๆอ่ะผมว่าจะเอาอาไคนุอ่ะไว้สู้นะแต่ skill อ่ะมันได้ทั้งสองไง เออผมว่าเอาคาตาคุริมาไว้กันธงแล้วเดี๋ยว อาไคนุสู้โซโลสู้คาตาคุริกันธงไว้ก่อน มีคาดเคลื่อนไงครับเพราะว่ามันคือมันเล่นได้เหมือนกันไง บางตัวมันเล่นได้หลายสายบางตัวมันเล่นได้สายเดียวบางตัวเล่นได้ไม่กี่สาย ผมว่าเอาเลลี่ แทนไอ้นี่ดีกว่า แล้วเอาโซบะเนี่ยไป ป่วน แล้วก็แคคเกอร์มา support ครับ เปลี่ยนนิดนึงนะ แคคเกอร์มา support เอามาแทนคูซัน เพื่อเอามาแทนเอาแทนเลจูดีกว่า เอามั่วแล้วเนี่ย เออก็ได้ก็ได้ แล้วเลจูเนี่ยมากันธงเออแบบเนี้ย แล้วก็ แชง แชงสู้ก็ได้นะ เออผมว่าแชงสู้สลับกับอาคาอินุ อาคาอินุ โอเค คาอินุกันธง โอเคเหลือ3ตัวนี้เฝ้าธง กับ ดึงธง ชิริวอะจริงๆอะมัน ชิริวถ้า skill มันน่าจะสู้ไหม support ก็ได้นะ support ช่องมันเต็มแล้วไง อ่ะเดี๋ยวผมใส่อันนี้มันก็ได้คิคุก็ เออว่ะผมเอามาทำไมวะคิคุไม่ได้เกี่ยวนี่ว่ะ ไอ้ผมสรุปให้อีกทีนะฮะ ก็ ดึงธงครับจะมี คิดรอไคโดไฮบริด มาโกวาโนคุนิ และ เลลี่ร่างหนุ่มนะครับ เฝ้าธงและดึงธงลูฟี่นิกะ โออิรันโอลินชิริวไอ้ไม่ชิริวไม่เกี่ยวเออมีแค่2ตัวนี่แหละฟีนิกะกับ โออิรันโอลิน บวนเพลอสเปโลควีนไซบอก อุตะนักรบชุดทอง ซันจิหน้ากากโซบะ support ซันจิบุกถล่มโอนิงาชิมะลูฟี่สี่จักรพรรดิคูซันร่าง พังฮาซาร์ดใช่ไหมตอนเป็นโจรสลัดแล้วอะ แล้วก็แคคเกอร์ สู้ ออนเบอร์โรเจอร์แชงฟิล์มเรสโซโลบุกถล่มโอนิงาชิมะ กันธงโดฟามิงโก อันนี้เรียกว่าร่างอะไรดีผมว่า คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นร่างตอนไหนผมเลยเรียกว่าร่างชุดสูทสีดำนะ ร่างหมัดน้ำเงิน คาตาคุริ หมัดแดง เลจู แล้วก็ จอมพลซากาซุกิ ประมาณนี้ครับ ก็น่าจะมีแค่นี้เลยนะ คือผมเอาไอ้2ตัวนี้ออกมาดีกว่า เดี๋ยวคนดูงงอะประมาณนี้แหละฮะเนี่ยดู ตามนี้เลย จริงอะคุซันกากอยู่นะ ไม่น่าเอามา แต่คือมันก็ อย่างน้อยมันก็เก่งกว่าไอ้ตัวไหนวะ มันก็เก่งกว่าเลจูอะ เพราะว่า support เนี่ยมันจะเก่งกว่ากันธงไง โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ขอแค่ให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ